สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หัวข้อนี้คือดาวพฤหัสย้ายราศีไปราศีเมถุน ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที จะอยู่ราศีเนี้ยประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็จะเป็นเรือนปัตตนินะของชาวราศีธนูลัคนาธนูด้วย เรือนปัตตนิก็คือคู่คู่ครองหุ้นส่วน นั่นเองนะ มาดูกันนะคะ แล้วก็ดาวอ่อนแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยคือดาวครูบาอาจารย์ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ดาวในด้านสุภเคราะห์นะ ด้านดีนั่นเอง ดาวเกี่ยวกับปัญญานะ ปัญญาบริสุทธิ์เกี่ยวกับการเรียนรู้ เกี่ยวกับการศึกษา ดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวครูบาอาจารย์เนี่ยแบบนี้เป็นต้น เรียกว่าดาวแห่งแสงสว่างเลยแหละนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับจะดีหรือไม่ดีนะ ขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับของแต่ละดวงแต่ละคนด้วยว่าเป็นดาวคู่มิตรหรือคู่ศัตรูหรือคู่ทาสอะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงดาวจรต่างๆนานาด้วย เพราะฉะนั้นการทำนายในครั้งนี้มันจะมีความแม่นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราสามารถใช้ดูเป็นแนวทางได้นะคะ เออ ใช้ดูเป็นแนวทางได้ เอ่อ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนูลัคนาธนูนะมาดูซิว่าดาวพฤหัสนะ ดาวผู้ใหญ่ ดาวครูบาอาจารย์ บางคนอาจจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ อาจจะไม่ใช่อายุต้องมากกว่านะ บางครั้งอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่า แต่เขาอาจจะมีความคิดความอ่าน มีเหตุมีผลมีหลักการมากกว่าคุณแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ พลังงานชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เมื่อดาวพฤหัสนะคะย้ายเข้าเรือนปัตตนินะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวธนูบ้างมาดูกัน โอ้โห เดอะสตาร์มาเลยนะคะ เยี่ยม อ่า ห้าคทานะคะ เด็กเหรียญ อัศวินถ้วยนะคะ ความรักมาแล้ว อ่า แล้วก็แปดเหรียญ โอ้ ดาวพฤหัสคือดาวธาตุดินนะ ดาวธาตุดิน เป็นดาวแห่งความมั่นคงด้วย แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะคะ แล้วอยู่เรือนปัตตนิเนี่ยก็จะเล็งมาที่ เอ่อ ลัคนาของคุณนะนะ จะเล็งมาที่ลัคนาคุณ อืม เล็งมาที่เรือนตนุคุณด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้รับผลจากดาวพฤหัส เต็มๆเหมือนกันนะ จะได้รับเต็มๆเหมือนกัน ถ้ายิ่งคุณไม่มีดาวกุมลักษ์เนี่ย คุณก็จะยิ่งได้รับอิทธิพลมากเลย คุณก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนดาวพฤหัสเลยอ่ะ เออ เป็นอย่างนั้นก็ได้ด้วย ใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็คิดเป็นระบบมากขึ้น แล้วก็นิ่งสงบ แล้วก็เป็นหลักเป็น เอ่อ เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงไพ่ทำนายดีกว่านะคะ ใบแรกเนี่ยเป็น The Star มาเลยนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ดาวพฤหัสมา แม่หมอมองว่าคุณจะแช่มชื่นมากขึ้นน่ะ มันเหมือนว่า คุณจะสงบสุขมากขึ้นนะคะ จะสงบสุขมากขึ้น จะ มีความร่มเย็นภายในกายภายในใจของคุณมากขึ้น จะได้รู้จักในเรื่องของการทบทวน ทบทวนตัวเอง ทบทวนพฤติกรรมการกระทำที่ผ่านมานะคะ ทบทวนเรื่องราว ทบทวนจิตใจแบบนี้ แล้วกำหนดเป้าหมายชีวิตใหม่หรือว่า ทบทวนเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าเข้าใจตรงนี้ไหมเออมันเป็นลักษณะนั้น คุณจะมีความหวังอะไรใหม่ๆนะมีความคิดใหม่ๆ มีพรสวรรค์อะไรใหม่ๆ แบบนี้ก็ได้ คุณจะหันหลังให้กับความขัดแย้ง ดาวพฤหัสเป็นดาวอย่างที่บอกเนาะเป็นดาวครูบาอาจารย์ดาวผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยชอบในเรื่องของความขัดแย้งเท่าไหร่ คุณจะหันหลังให้กับเรื่องของความขัดแย้งอย่างง่ายดาย บางครั้งที่ไหนมีปัญหาจะไม่เจอคุณที่นั่น เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะแบบอยากหยุดพัก คุณเหนื่อย คุณเบื่อหรืออะไรประมาณนี้ คุณอยากที่จะหาอะไรใหม่ๆที่มันสร้างสรรค์ทำซะมากกว่า นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงิน เริ่มต้นของความมั่นคง คุณคิดตรงนี้มากกว่า มากกว่าที่คุณจะคิดไปแข่งขันเอาชนะค้าคานหรือไปเป็นปัญหากับใครหรือ หรือใครมาเป็นปัญหาแล้วคุณต้อง เข้าไปเล่นเกมกับเขาแบบนี้ นะคะ เหมือนคุณจะหันหลังให้กับสิ่งสิ่งนี้นะ อ่อนโยนมากขึ้นด้วยนะคะ อ่อนโยนมากขึ้น มีเมตตา มีมิตรไมตรีมากขึ้นด้วย เป็นลักษณะนั้นนะคะ คุณ คุณจะเขาเรียกเลยนะ ขมักเขม้นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน การสร้างเงิน การทำธุรกิจ การหาเงิน การหาความมั่นคงมั่งคั่งและความเจริญเติบโต การมีสมาธิจดจ่อในสิ่งที่ทำในงานที่ทำ คุณจะทุ่มเทให้มากขึ้น นะ เรียนรู้มากขึ้นพัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ ทุกอย่างคุณจะใส่ใจและทุ่มเทให้กับความมั่นคงในชีวิตของคุณมากกว่า มันเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวย้ายมาเดี๋ยวคุณก็จะบางคนถามแม่หมอว่า เออจะเกิดผลเมื่อไหร่ จะเกิดเดือนพฤษภาช่วงดาวย้ายไหมแม่หมอจะบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่ที่องศาดาวแล้วก็แสงของดาว ถ้าองศาดาวนะต้องดูที่พื้นดวงเนาะบางคนองศาต้นองศากลางองศาปลายนะคะ บางคนก็เกิดก่อน อืม พอแสงดาวส่องปุ๊บเนี่ยก่อนหน้านั้นประมาณเดือนสองเดือนก็เกิดเลยก็ได้ หรือเกิดก่อนหน้านั้นก็ได้มันขึ้นอยู่ที่องศาดาเอ่อองศา ของคุณด้วยแล้วก็แสงของดาวด้วยแบบเนี้ยบางคนเกิดองศาไปปลายนะคะก็ต้องดาวย้ายก่อนแล้วค่อยเกิดเออแบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือดาวย้ายสักพักแล้วเพิ่งเกิดก็ได้เช่นกันมันไม่เหมือนกันนะคะ นะดาวพฤหัสจะอยู่ประมาณหนึ่งปีนะก็สามารถส่งผลได้แต่ไม่ใช่จะตลอดนะมันจะเป็นบางช่วงบางตอนที่มีดาวจรเข้ามากระทบก็จะเกิดทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะคะ เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับบางคนมีเรื่องของความรักเข้ามาด้วยนะคะ เอ่อ การได้มีมิตรภาพ บางคนถ้าดวงโสดก็จะมีมิตรภาพดีๆเข้ามา แล้วเป็นมิตรภาพที่ดีมากนะ มีความมั่นคงให้กัน มีความจริงใจให้กัน มันเป็นลักษณะนั้นน่ะ หยิบยื่นความจริงใจ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะคะ ถ้าเป็นความรักก็เช่นเดียวกัน ก็จะเจอความรักที่ดี ความรักที่จริงใจนะ ที่เข้ามาแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จริง จริงใจอะ <laughs> เออ นั่นแหละเนาะ มันเป็นมั่นคงด้วย เออ มั่นคงนะ เข้ามาแบบมั่นคงในเรื่องของความรัก แล้วพร้อมที่จะสานความรักให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปและยาวนานเนี่ย มันเป็นความรักแบบนี้ มาดูต่อ หรือมิตรภาพแบบเพื่อนก็เช่นเดียวกันนะคะ จะสามารถคบกันได้ยาวนานอยู่นะ มาดูกันต่อนะคะ จะเกิดอะไรอีกนะคะ ดาวพฤหัสนะย้ายเข้าเรือนปัตตนิของชาวธนูนะคะ สิบดาบ เดท โอเค อ่า สามคทานะคะ สามเหรียญ เจ็ดถ้วย อ่า เยี่ยมมากเลยนะคะ สิบดาบกับเดทคู่กัน คือมีแต่จบกับจบนะคะ ชีวิตมันเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเลย แม่หมอจะบอกว่า เอ่อ บางคนอาจจะเกิดการสูญเสีย เกิดความเสียหาย จบสิ้นสถานการณ์นะคะ เลิกลาหย่าร้าง ธุรกิจเจ๊งล้มหรืออะไรก็ได้ ที่มันเป็นลักษณะของการจบสิ้น คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ไงนะคะ มันเป็นการที่บอกให้รู้เลยว่าหลังจากนี้ไปคุณจะเริ่มต้นใหม่แล้ว มันจะจบกับสถานการณ์เดิมๆนะคะ มันจะจบกับปัญหาหนักๆที่เคยเจอมานะ ปัญหาที่ทำอะไรมันไม่ได้ ต้องยอมจำนนต่อโชคชะตาอย่างเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นบางคนโดนเบาหน่อยก็แค่โดนใส่ร้าย นินทาว่าร้ายอะไรอย่างนี้นะ บางคนโดนหนักก็คือโดนจ้องทำร้าย อืม แบบนี้ได้เลยนะ โดนแทงข้างหลังมั่งแหละ โดน เจอแต่ความทุกข์ทรมานเสียใจนะ บางคนก็สูญเสียสิ่งอันเป็นที่รักไปแบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะจบสิ้นกับสถานการณ์ละ สถานการณ์ที่ไม่ดีบางคนป่วยนะ ก็จบสิ้นนะกับความเจ็บป่วยต่างๆนานา เนี่ยนะ บางคนพลัดพรากลาจาก มันเป็นแบบนั้นก็ได้ด้วย การสิ้นสิ้นสุดน่ะ สิ้นสุดเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ บางคนก็เป็นการโยกย้าย สิ้นสุดกับสถานที่เดิมๆนะคะ แล้วแล้วเริ่มต้นใหม่แบบนี้ก็ได้ บางคนป่วยหนักมาก แทบตาย แทบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ ก็จะรอดนะ นะ ผ่านช่วงนี้ไปได้อะก็รอดเลย แล้วมีสามคทาติดขึ้นมาอีกต่างหากนะ มันเหมือนกับว่าคุณจะค้นพบอะไรใหม่ๆ การที่คุณจะเดินออกจากจุดจุดเดิมที่มันเลวร้าย จุดจุดเดิมที่มันมีแต่ความมืดมนและความแย่ ดาวพฤหัสเป็นดาวสว่างแม่หมอบอกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมไพ่เนี่ยมีแต่ความมืดนะคะ แล้วดูคุณหันหลังให้กับความมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณจะพบกับสิ่งดีๆ ธุรกิจใหม่ ความมั่นคงใหม่ งานใหม่ การเติบเอ่อการสื่อสาร การเจรจาการดีลงานกับคนกลุ่มใหม่ แบบนี้ก็ได้ คุณจะมีทางเลือกเข้ามามากมาย ล้วนแล้วแต่ทางเลือกแต่ละทางเลือกเนี่ยสร้างเงินสร้างงานให้กับคุณทั้งนั้นเลยนะคะ ทางเลือกนี้เป็นสิ่งที่ดีๆด้วยนะคะ อืม นะ กลายเป็นว่าเราจะเป็นฝ่ายเลือกบ้างแบบนี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้เลือก จากก่อนหน้านี้มันมีแต่ความมืดเนาะ มันติดตันเนาะ จะเลือกอะไรมันก็ไม่ได้นะคะ มันเป็นลักษณะนั้นน่ะ นะ อันนี้ก็จะเจอสิ่งที่ดีแล้วนะคะ มาดูกันต่อนะ จะเกิดอะไรอีกนะคะ ดาวพฤหัสย้ายนะคะ โอ้ Judgment โอ้โห ฤาษีมาเลยนะคะ Hermit นั่นเอง แล้วก็เก้า เก้า โอ้โห สิบเหรียญ ยังพูดว่าจะจบเลยนะ เก้าคทาสิบเหรียญ แล้วก็โอ้โห สุดยอดไหม ใบสุดท้ายเป็น Wheel of Fortune เยี่ยมนะคะ มันถึงคราวจุดเปลี่ยนละนะคะ เอ่อ มีลงก็ต้องมีขึ้นนะ ไพ่ใบนี้เหมือนการเกิดใหม่ เหมือนการพลิกฟื้นนะคะ เหมือนการชุบถูกชุบชีวิตให้เริ่มต้นมาใหม่ ให้ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ แบบนี้นะ คุณจะได้รับการเยียวยารักษา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายและจิตใจ คุณจะปล่อยวางอดีตได้ มันเหมือนคุณจะตื่นรู้ในสิ่งที่ใหม่ๆ คำว่าตื่นรู้ในที่นี้มันเหมือนกับว่าคุณจะได้เรียนรู้ชีวิตและคุณเข้าใจในชีวิตมากขึ้น ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นกับคุณ แบบนี้นะ แล้วก็เกิดการให้อภัยแบบนี้ก็ได้นะคะ ชีวิตของคุณจะกลับมามีพลังอีกครั้ง เอาเป็นว่านะ จะกลับมามีพลัง มีสีสันในชีวิตขึ้นมาใหม่ มีความสดใสขึ้นมาใหม่นะคะ คุณจะค้นพบทางออก อืม คุณจะค้นพบทางออกทางแก้ไขปัญหา อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ใบแรกแล้วคุณจะได้ทบทวนตัวเอง บางคนนะ คุณจะได้ปลีกวิเวกนะ ทำสมาธิภาวนาแบบนี้ก็ได้ แล้วคุณจะค้นพบนะ สัจธรรมความเป็นจริงจริงๆนะ ที่มันเกิดจากบางคนนะหันหน้าเข้าวัดไปแล้ว บวชไปแล้วด้วยก็ได้ ปฏิบัติธรรมมันต่อเนื่องแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับว่า มันทำให้คุณได้ทบทวนตัวเองและเกิดความเข้าใจใหม่หรือเกิดปัญญานั่นแหละทำให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันคืออะไรนะแล้วทุกอย่างอ่ะมันอยู่ใต้กฎพระไตรลักษณ์นะคะมันเป็นอนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตาแบบนี้นะคะมันบังคับบัญชาไม่ได้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็มันก็เป็นทุกข์อะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือไพ่ฤาษีหรือไพ่นักบวชที่ขึ้นมาบอกนะคะแล้วคุณก็จะเห็นหนทางการแก้ไขปัญหาชีวิตและการที่จะกลับมาเป็นคนใหม่การที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่การที่จะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่ให้มีพลังงานของชีวิตให้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งในการที่จะมีชีวิตต่อไปและการดำเนินชีวิตมันเป็นแบบเนี้ย คุณต้องสู้อยู่คนเดียว คุณต้องสู้อยู่คนเดียวไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือหรือโอบอุ้มคุณนะคะซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องแข็งแกร่งมากๆแต่คุณจะกลับมาเต็มสิบได้ในที่สุดเพราะว่าดวงมันเปลี่ยนแล้วนะคะ อืม ดวงมันเปลี่ยนแล้วคุณจะกลับมาเต็มสิบได้นะมันคือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตหรือมันเป็นวัฏจักรเป็นวงจรของชะตาชีวิตนั่นเองเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎธรรมชาตินะอย่างที่แม่หมอบอกแหละมันไม่มีอะไรแน่นอนหรือยั่งยืนถาวรทุกอย่างมันต้องต้องเป็นอนิจจังนะคะคุณจะมีการก้าวหน้ามีความการพัฒนา นะคะเนี่ยมันจะเป็นกงล้อของการหมุนไปข้างหน้าแล้วแบบนี้เป็นต้น ถือว่าดีมากๆเลยนะคะมีความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะบางคนได้แต่งงานด้วยนะอย่างที่เห็นเนี่ย บางคนได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวหรือครอบครัวมีความมั่นคงมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นนะมันเป็นในเรื่องของการหมุนเวียนเปลี่ยนไปโอกาสดีๆสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหลายช่องทางนะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีสูงมากบางคนย้ายบ้านได้ซื้อบ้านนะแบบนี้ก็ได้ได้ซื้อรถ อืม ทั้งบ้านทั้งรถเลย หรือบางคนขายบ้านขายรถก็เป็นไปได้ นะ มาดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งสำรับนะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนปัตตนิของชาวธนูจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วตัวคุณเองก็จะมีจิตใจที่มันมั่นคงมากขึ้นด้วย เอ่อมีเหตุมีผลมากขึ้นหนักแน่นมากขึ้นนะคะมาดูกัน พญาสุครีพอ่าพระนางสุรสวดีนะคะเทพสุขแล้วก็พระรามแผงสอนอืมเยี่ยมนางสีดาแล้วก็พระกฤษณะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นไพ่แบบ นิ่มๆนะเป็นไพ่แบบเรื่อยๆนะไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากนะที่ขึ้นมาเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะคุณจะมีความสุขมากหรือเยือกเย็นอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละคุณจะเยือกเย็นขึ้นคุณจะคิดหรือจะทำอะไรเนี่ย มันค่อนข้างที่จะต้องมีเหตุมีผล มีเหตุมีผลแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ทำอะไรเลื่อยเปื่อยนะ ถึงจะดูเหมือนนิ่มๆ ดูเหมือนอะไรแบบเนี้ย อาจจะดูเหมือนช้าไปสักนิดนิดหนึ่ง แต่คุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคุณจะทำตามเป้าหมายได้อย่างสมประสงค์ หรือ หรือทำตามเป้าหมายได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้อย่างสำเร็จอะ <laughs> เออ มันเป็นประมาณนั้นนะคะ อืม เป็นอะไรที่เด็ดขาดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนไปด้วยสติปัญญา หรือคุณใช้สติปัญญานั่นแหละ ในการทำงานหน้าที่การงานของคุณให้ประสบความสำเร็จ คุณรู้จักในเรื่องของการรอได้คอยได้นะ เรียกว่าทุกอย่างอ่ะ มัน มันไม่ มันไม่รีบร้อน มันไม่ผลีผลามเหมือน เหมือนที่เคยเป็นแบบนี้ก็ได้นะ เออ มันไม่ใจร้อน ทุกอย่างมันรู้จักนิ่งได้ รอได้คอยได้ แล้วอารมณ์คุณเย็นขึ้นด้วย อารมณ์คุณเย็นขึ้น คุณชิลขึ้น คุณมีความสุขมากขึ้นด้วย แต่ไม่ใช่เฉื่อยชานะนะ ไม่ใช่เฉื่อยชานะ คุณยังกระตือรือร้น แต่หมายถึงว่าใจคุณมันไม่ร้อนรนน่ะ ใจคุณมันไม่ร้อนรน มันไม่ร้อนเร่าอ่ะ เออ มันเป็นลักษณะนั้นนะ ดีมากๆเลยนะเนี่ย คุณได้เหมือนได้อิทธิพลจาก เอ่อ จากดาวพฤหัสมาเต็มๆเลยนะคะ จะมีการริเริ่มลงมือกระทำอะไรที่ใหม่ๆ เกิดขึ้นนะ เป็นลักษณะนั้นนะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วยเหมือนกันนะคะ ดูแล้วมีความสุขจังเลยนะ ทั้งไพ่พระกฤษณะ นางสีดานางสุรสวดีแบบเนี้ยนะคะ ดูร่มเย็นเป็นสุขยังไงไม่รู้เนี่ย ที่แม่หมอเห็นน่ะนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็มันเหมือนกับไปได้เรื่อยๆนะคะ เอ่อ ไปได้เรื่อยๆ ประสบความสำเร็จไปได้เรื่อยๆ การเงินการทองดีมาก สติปัญญาทุกอย่างดีมากเนี่ย แล้วมีเสน่ห์ มีเมตตาบารมีเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณด้วย มาดูกันต่อนะคะ โอ้โห ขงเบ้งมาเลย ดาวปัญญามาเลยนะคะ นารายณ์ทรงสุบรรณ โอ้โห เทพพระอาทิตย์เยี่ยม ไพ่ใบนี้เนี่ยจริงๆมองสองด้านนะคะ แต่บังเอิญประกบคู่กับไพ่ดีนะคะ แม่หมอจะบอกอย่างนี้ <coughs> แม่หมอจะบอกว่าเดี๋ยวชีวิตคุณจะขึ้นสุดเลย เวลาให้ผลดีจะขึ้นสุดเลยนะ จะส่ง จะส่ง จะส่งขึ้นสูงที่สุด เท่าที่บุญวาสนาและบารมีของคุณจะส่งขึ้นได้ จะเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัดสินของเวรกรรมนะคะ แต่บังเอิญติดกับไพ่ที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่มองเห็นคือส่งผลให้ได้ให้คุณในด้านที่ดี คุณจะมีแรงปรารถนานะคะ คุณจะมีความทะยานในการประสบความสำเร็จแล้วคุณจะทำมันได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วติดกับไพ่เทพพระอาทิตย์อีกต่างหากเนอะพระอาทิตย์มาใบเดียวนี่นะแม่หมอจะบอกว่าดีมากๆดีแทบทุกอย่างเลย ทั้งชื่อเสียงความสุขลาภยศอำนาจ วาสนาบารมี โชคลาภความสำเร็จการเริ่มต้นที่ดี ชัยชนะ เงินทองคุณดูดิไพ่ใบเดียวนะมันมาครบหมด The Sun นะเหมือน The Sun น่ะนะคะ คือความสุขความร่าเริงสดใสความองอาจสง่าผ่าเผยพระอาทิตย์นะเห็นไหมแต่พระอาทิตย์จะหยิ่งทะนงหน่อยนะฆ่าได้หยามไม่ได้เออจะเป็นลักษณะนั้นนะพวกพวกดาวอาทิตย์เด่นน่ะจะเป็นคนแบบนี้จะเป็นคนออกแข็งแข็งหน่อยแต่แต่เป็นคนที่เก่งมาก นะแต่เป็นคนที่เก่งมากต้องบอกอย่างนี้ นะจะเจอคู่แข่งไหมเจอแต่ทำอะไรคุณไม่ได้พ่ายแพ้นะบอกเลยถ้าใครคิดจะมาเป็นคู่แข่งของคุณในช่วงนี้นะคะ มีอันต้องแพ้พ่ายไปอ่ะเออเพราะว่าถ้ายิ่งดาวพฤหัสเด่นแล้วส่งมาที่ดวงคุณถ้าถ้ายิ่งดวงคุณมีดาวอาทิตย์รับนี่นะ โอ้โหสุดยอดเลยแม่หมอจะบอกให้ความสำเร็จปัญญาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนทุกอย่างดีหมดเลยนะคะแล้วมีไพ่ขงเบ้งขึ้นมา <coughs> คุณจะมีความคิดความอ่านที่มันก้าวไกลมากๆนะคะมี ปัญญาเป็นเลิศอะนะ มีความคิดอ่านที่มันลึกซึ้ง เฉียบแหลมเฉียบขาดเฉียบคมเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะมีความสุขุมรอบคอบมากขึ้นสามารถเรียนได้หรือสำเร็จได้ทั้งทางโลกและทางธรรม คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมีความหนักแน่นในอารมณ์มากขึ้นนะ การแย่งชิงมีอยู่แล้วแต่คุณจะหนักแน่นมากๆเลยติดกับไพ่พระแม่ธรณีด้วยหรือไพ่อาจจะบอกให้คุณหนักแน่นหน่อยก็ได้นะอย่าเป็นไปตามสิ่งที่เขายั่วยุแบบเนี้ย อืมเพราะมันมีน่ะเรื่องที่จะเกิดแบบ เรื่องไม่ดีนะฉับพลันทันด่วนการต่อสู้ห้ำหั่นกันชิงดีชิงเด่นกันแย่งผลประโยชน์กันอะไรอย่างเงี้ย นะคะสิ่งที่ไพ่บอกก็คือเนี่ยเป็นเหมือนพระแม่ธรณีนะคะคุณจะชนะชนะหมดแหละ บอกเลยว่าสู้ไม่ได้แล้วไพ่ใบนี้ก็ยังเปรียบเสมือนทรัพย์สินทรัพย์สมบัติด้วยนะ นะคะทรัพย์สินทรัพย์สมบัติด้วยอ้ออีกอย่างนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาแม่หมอลืม ใช้คำพูดที่ที่ดีด้วย นะคะให้ใช้คำพูดที่ดีคำพูดของคุณจะนำมาซึ่งทรัพย์สิน อืมจะนำมาซึ่งทรัพย์สินแล้วก็ ความแข็งแกร่งนะคะความสำเร็จอ่ะมาดูต่อนะคะ โอ้เยี่ยมมากเลยพระเทวฤาษีนะคะโอ้โห พระศิวะมหาอุด ท้าววิรูปักษ์นะคะ หูสุดยอดอ่ะพลังจิตแรงมากพระพิรุณ อ่าสุดท้ายเป็นโมรานะคะรักทรยศ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรการโดนหักหลังนั่นเองนะคะการโดนหักหลังเหมือนที่แม่หมอพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วแหละ คุณจะหนักแน่นมากขึ้นแต่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะมีไพ่ดีๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายถามว่าคุณจะรู้ไหมคุณก็จะรู้นั่นแหละแต่ทุกอย่างถ้ามันเป็นเนื่องจากเวรกรรมมันก็หนีไม่พ้นใครหักหลังเราเขาก็ไปได้รับเวรกรรมของเขาเองเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะคะ มีไพ่พระเทวฤาษีขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการประพฤติธรรม อย่างที่บอกแหละ ถ้าได้อิทธิพลของดาวพฤหัสไปมากๆ บางคนถึงขั้นบวชเลยนะ บางคนถึงขั้นบวชเลย รักษาศีลอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเลย เป็นนักบวชไปเลยแบบนี้ อืม นะคะ เป็น เป็นขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือการเอ่อเพ่งกสิณนะคะ ร่ายมนต์หรือการสวดมนต์ก็ได้นะ ยืนเดินนั่งนอนอะนะ ประพฤติปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเดินจงกรมเห็นไหมนั่งสมาธินั่งภาวนา แบบนี้บางคนบำเพ็ญธรรมเพื่อการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้วบังเอิญติดกับไพ่พระศิวะติดกับไพ่ขงเบ้ง ดีใจด้วยกับคนที่ประพฤติปฏิบัติมายาวนานบำเพ็ญเพียรมายาวนาน คุณได้พลังของดาวพฤหัสไปเต็มๆเนี่ยนะคะแม่หมอจะบอกเลยว่ามันถึงเหมือนถึงจังหวะถึงเวลาของคุณแล้วนะคะอินทรีย์บารมีแก่กล้าสุดแล้วนะก็สามารถบรรลุธรรมได้ขั้นใดขั้นหนึ่งแต่การบรรลุธรรมมันไม่ได้ง่ายนะเห็นพูดแบบนี้ทุกอย่างต้องใช้เวลาต่อเนื่องนะคะจะยาวนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ที่อินทรีย์บารมีของแต่ละคนมันแก่กล้ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นนะคะบางคนก็ได้เป็นครูบาอาจารย์เขานะบางคนก็เอ่อได้ครูบาอาจารย์ที่ดีแบบนี้ก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ครูบาอาจารย์ที่ดีมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการแตกฉานทางด้านปัญญานี่แหละนะคะใครที่ยังอยู่ทางโลกก็มีเกณฑ์ไปร่ำไปเรียนก็จะประสบความสำเร็จนะคะการสอบชิงทุนอะไรก็จะประสบความสำเร็จจะทำได้จะสอบได้จะเป็นลักษณะนั้นนะสิ่งชั่วร้ายไม่กล้าก้ำกลายคุณเลยเพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยพลังจิตของคุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากๆนะถึงขั้นบางคนสามารถสะกดจิตคนได้เลยนะไพ่มันรวมตัวกันแบบนี้นะคะเป็นพลังจิตที่เข้มแข็งบางคนเกี่ยวกับพวกอภิญญาอืมคนที่ปฏิบัตินะนะเจริญฌานมากๆอ่ะก็จะเกี่ยวกับพวกอภิญญาแบบนี้อืมใช้สำเร็จอภิญญาใช้อภิญญาได้ใช้ฤทธิ์ได้นั่นเองมันเป็นลักษณะนั้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอำนาจวาสนาบารมีเกิดขึ้นจิตใจจะเข้มแข็งขึ้นมากๆเลยนะแล้วก็เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์เรียกว่าโหถ้าดาวพฤหัสส่งผลขนาดนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเยี่ยมมากๆแหละชีวิตนี้นะคะอืมชีวิตจะพลิกจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนานาก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่ดีเลยจะมีความเป็นผู้นำสูงมากๆการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหานี่จะเป๊ะเลยนะอืมการทำงานกฎระเบียบทุกอย่างจะเป๊ะมากๆนะคะไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกในเรื่องศาสนาได้อีกด้วยนะเนี่ยตะละใบตะละใบเนี่ยนะคะเนี่ยอันนี้ก็บ่งบอกถึงชื่อเสียงดังมากๆแล้วก็รู้จักเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแต่ว่ายังไงก็จะยิ่งยิ่งสูงยิ่งใหญ่ก็จะไปเจอคู่แข่งที่เขาต้องการชิงดีชิงเด่นกันกับคุณเนี่ยก็จะไปเจอระดับนั้นเลยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกแหละ สิ่งที่ไพ่บอกให้คุณนิ่งเข้าไว้นะนิ่งเข้าไว้ให้มากๆแบบเนี้ย แล้วคุณจะชนะในที่สุด ไม่มีใครทำอะไรได้นะคะ คุณจะเอาตัวรอดได้ด้วยไหวพริบ คุณจะเอาตัวรอดได้ด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาด <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะ สติปัญญาอันชาญฉลาดนะคะ จะทำให้คุณรอดพ้นทุกอย่างแล้วไม่มีใครที่จะทำอะไรคุณได้เลย อืม เป็นลักษณะนั้นจะมีโชคลาภเข้ามาเสมอๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดเวลานะคะ เวลามีชื่อเสียงอ่ะจะดังมากนะแม่หมอบอกเลยนะคะ โอเค มาดูกันห้าใบสุดท้าย กุมารทอง ท้าววิรุฬหก อ่าพญายมราชมานะคะ พระขันธกุมาร แล้วก็พระพาย อืม พระขันธเอ้ยพญายมราชนี่ก็คือไพ่กฎแห่งกรรมนะคะ ไพ่คือการตัดสินเช่นกันนะคะเอ่อตัดสินความดีความชั่ว ตัดสินพฤติกรรมการกระทำแบบนี้เป็นต้น แต่ติดกับท้าววิรุฬหกเนาะนะคะ อืม ท้าววิรุฬหกก็เป็นหนึ่งในสี่เป็นหนึ่งในสี่นะคะของท้าวจตุโลกบาล อืม ท้าวจตุโลกบาลมีสี่องค์นะ ก็มีท้าวเวสนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ แล้วก็ท้าวทัตตรสนะคะ บ่งบอกถึงความเก่งกล้าสามารถนะ แล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆนะคะ กล้าที่จะเผชิญสิ่งต่างๆ ดุดัน มีอำนาจเนี่ย รักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะคะ ตัวคุณเองก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นแบบนี้เป็นต้น แต่ไพ่พญายมราชขึ้นมาเตือนเหมือนกันนะคะ อย่าหลง อย่าหลงละเลงในสิ่งที่เราได้มา ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ สติปัญญาหรือความเก่งต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราหลงหรือเราเหลิงปุ๊บเนี่ย เราสามารถไปทำในสิ่งที่ไม่ดีได้ บางคนใช้อำนาจเกินขอบเขตใช่ไหมเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นได้ เหมือนท่านขึ้นมาเตือนแหละนะคะ อย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะถูกตัดสินตามกฎแห่งกรรมนะแต่อีกมุมหนึ่งไพ่ใบนี้ก็คือการเข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตได้ด้วยนะคะ เอ่อ เข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายนะ ทุกอย่างมันก็วนเวียนเปลี่ยนไปแบบนี้นะ จะได้ใช้ศักยภาพของคุณเต็มที่แหละนะ ในช่วงนี้ โอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ